ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราออกไปตรงเนี้ยจากแปลงเนี่ยนะครับที่จะขาย นะครับวิ่งออกไปเนี่ยตามถนนลาดยางไป ห้างโรบินสันปราจีนบุรีตลาดปราจีนสถานีรถไฟในตัวเมืองระยะทาง4กิโลเท่านั้นเอง นะครับระยะทาง4กิโลนะครับ พื้นที่ที่ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่4ไร่ นะครับ4ไร่นะครับ เนื้อที่4ไร่เต็มนะครับตรงนี้เลยนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ คือ แปลงนี้นะครับ แปลงที่มองเห็นนะครับมีบ้าน หนึ่งหลังด้วยนะครับก็เดี๋ยว ทางเจ้าของก็จะรื้อออกไปนะครับเพราะว่าด้านโน้นรื้อออกไปหมดแล้วก็ คือขายที่เปล่านะครับขายที่เปล่าไอ้สิ่งปลูกสร้างก็ เราก็อาจจะรีโนเวทปรับถมตกแต่งเคลียร์ริ่งออกไปนะครับ เป็นพื้นที่มีการถมไว้นะครับทั้งหมดเลยนะครับเนื้อที่4ไร่เนี่ย แล้วจะมีสระน้ำอยู่ เนื้อที่300ตารางวานะครับ มีสระน้ำอยู่ท้ายแปลงนู่นเลยนะครับ300ตารางวานะครับ ก็เหลือประมาณ3ไร่กว่าๆนะครับแต่ในโฉนดระบุไว้4ไร่ นะครับอยู่ตำบลดงพระรามนะครับ หมู่9นะครับ ตำบลดงพระราม บ้าน เขาเรียกหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย นะครับ ต้องการที่จะขายนะครับราคาตั้งไว้3,800,000 บาท นะครับราคาตั้งไว้3,800,000 บาทนะครับ 3.8 นะครับ ราคานี้พร้อมโอนนะครับ ราคานี้ก็อาจจะลดหย่อนได้สักนิดหน่อยนะครับ ติดถนนเส้นนี้เลย มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยเป็นบ้านล้อมรอบหมดเลยนะครับอยู่ใน อำเภอเมืองนะครับออกไป ตรงนี้ไปตลาด ตัวเมืองนะครับสถานีรถไฟห้างโรบินสันโลตัสบิ๊กซี ขนส่งนะครับอยู่ในเนี้ยนะครับในตัวจังหวัด จากตรงนี้ออกไปแค่4กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ออกไปถนนเส้น33นะครับถนนสุวรรณศร7กิโลนะครับ7กิโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินชม ตรงข้ามกันก็เป็น เพื่อนบ้านนะครับหลังใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ เนื้อที่4ไร่นะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ หลักนี้นะครับนี่เลย มีแนวขอบเขตรั้วนะครับหลักนี้แล้วก็ ตัดตรงไปนะครับตามแนวรั้วเนี่ยนะครับตรงไปนู่นเลยนะครับยาวเลย นะครับแล้วหน้ากว้างก็ ประมาณสัก50เมตร นะครับหน้ากว้าง 50 เมตร อยู่ตรงข้ามกับ ที่ประกาศนะครับที่ประชาสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงข้ามกันก็เป็นเพื่อนบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ เป็นเพื่อนบ้านหลังใหญ่ นี่นะครับตรงข้ามกันนะครับ ขอบเขตนะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับ ยาวมาถึง ตรงเนี้ย นะครับ ยาวมาถึงด้านฝั่งนี้ นี่นะครับ จะมีเสาปูน ประมาณ 50 เมตร นะครับ ตั้งแต่นู่นมานี่นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปสี่เหลี่ยม รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย 4 ไร่เต็มนะครับ รูปแปลงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นถนนที่บัตรยืนอยู่ตรงมุมเนี้ยนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวบัตรพาเข้าไปดูด้านในนะครับ เป็นที่เสมอนะครับเสมอ
ไปเลยนะ ไม่ได้หาหมอน่ะ
นี่นะครับ ตัดตรงมานู่นเลยนะครับ เข้ามาหา ผ่านรถบัสมานะครับ แล้วก็นี่นะครับ บ้านนี้เขารื้อออกไปแล้วนะครับ ต้องการที่จะขาย ขอบเขตก็ยาวเลยนะครับ ยาวเข้าไปนู่นนะครับ ยาวเข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับก็เขาจะเอา เปลือกมะพร้าวมากองไว้นะครับ เราก็สามารถสุมออกได้เลย นะครับ ความกว้างนะครับก็ประมาณสัก 60 เมตรนะครับ ด้านหน้ากับด้านท้ายกว้างเท่ากันนะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้ามานะครับ อยู่ตำบลดงพระรามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นที่ โคกอย่างนี้เลย นะครับ ขาย3,800,000 บาท ถือว่าราคานี้ถูกมากเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้จะมีต้นเงาะ นะครับ กับ ต้นอะไร หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขาตัดออกไปแล้ว กระท้อนนะครับ เขาตัดออกไปนะครับ แล้วก็ ยังมีมะยมชีสนะครับ คือสรุปง่ายๆนะครับ คือเขาต้องการจะขาย นะครับสิ่งของพวกนี้ก็คือ เราต้องมาเคลียร์ลิงเอานะครับ 3,800,000 บาทนี่ อยู่ ตำบลดงพระรามนี่บัตรว่าหายากนะครับ ตรงนี้ ห่างตัวเมืองปราจีนบุรีแค่4 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห้างโรบินสัน นี่นะครับ ขอบเขตของเราก็จะไปตามนี้เลย นะครับ ไปตามนี้เลย ยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวไป ยาวเข้าไปนะครับ ความยาวหรือความลึกยาวเข้าไปก็ประมาณสัก เนี่ยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ ยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับ ยังยาวเข้าไปอีกประมาณสัก 70-80 เมตรนะครับ ยาวเข้าไปนะครับ ก็หน้ากว้างประมาณ 50 เมตร นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ลึกยาวเข้ามาสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ นู่นเลยนะครับ ตั้งแต่ที่บัตรจอดรถตั้งแต่หน้าบ้าน นะครับ แล้วก็ตรงเข้ามานี่เลยมาหาบัตรเนี่ยนะครับ ตรงเข้ามา แล้วก็ตรงไปด้านหลัง นู่นนะครับ ตรงไป นะครับ ก็จะดูง่ายนะครับ แปลงนี้ แต่ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขามาตัดต้นกระท้อน ต้นเงาะต้นอะไรออกไปนะครับ เพราะว่า ปลูกไว้ 20 กว่าปีแล้วก็หมดอายุไขนะครับ หมดอายุไขแล้วก็ มีทุเรียนก็มีนะครับ เป็นบางต้น นะครับ ตอนนี้ทุเรียนก็ยังเหลืออยู่2ต้น3ต้นนะครับ ที่ แล้วก็มีมะม่วงนะครับเนี่ย นะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถมาปลูกใหม่ได้เลยนะครับ ที่อยู่ใน อำเภอเมืองนี่ ปกติราคารอบข้างมีแต่ไร่ละ2 ล้านล้านแปดนะครับ แต่ตรงนี้นะครับที่แกขาย ยกแปลง3,800,000เนี่ย เพราะว่า เนื้อที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ตรงเนี้ย จะมีเป็น สระนะครับ จะมีเป็นสระน้ำ นี่นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ มีสระน้ำอยู่ เนื้อที่ประมาณ 300 ตารางวาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ ความกว้างก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยาวไปถึง ริมที่ของเรานะครับ จะไปถึงนู่นเลย นะครับ ริมที่ของเราจะไปถึงตรงนู้นนะครับ ที่มองเห็นกระท่อมอ่ะ นะครับ คือสระเนี่ย ความกว้างก็ประมาณสัก20 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปประมาณสัก 60 เมตรนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ300 ตารางวา นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ300 ตารางวานะครับ ถ้าเป็นที่เสมอ ราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ3,800,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็ยังเหลือที่เต็มนะครับก็ที่เต็มก็ตั้งแต่ตรงต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับที่บัตรยืนตรงเนี้ย แล้วก็ยาวไปด้านหน้านู้นเลยนะครับ ก็เหลือที่ ราคานี้นะครับถ้ามีตังยังอยากได้ไว้เลยนะครับ นี่นะครับก็ความกว้างก็ไปถึงทิวไผ่ นู่นนะครับทิวไผ่นู่นเลย นะครับ อยากจะให้เห็น ชัดๆกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณ300ตารางวานะครับที่เป็นบ่อที่เขาขุดไว้ใช้น้ำเนี่ยนะครับ300ตารางวาก็ไปถึงแค่ทิว คันนั้นนะครับ ทิวคันนั้นแล้วก็ตัดตรงมาสี่เหลี่ยม นะครับประมาณ300ตารางวาตรงนี้ นะครับ ความกว้างก็ไปถึงทิวไผ่นะครับแล้วก็ ยาวออกหน้านู้นเลย นะครับ ที่เหลือที่เต็มก็ประมาณสัก3ไร่กว่าๆนะครับ แล้วก็มีบ่อประมาณ300ตารางวานะครับก็คือประมาณ3งาน นะครับ นี่นะครับคือตรงนี้เป็นข้อเสียนิดนึงนะครับแต่คุณท่านใดที่ต้องการ จะมาพัฒนานะครับ ปลูกเงาะปลูกทุเรียนก็ตรงนี้เราไม่ต้องขุดบ่อเลย นะครับก็ แค่เคลียร์เอาเศษไม้เศษอะไรออกหน่อยก็ สามารถที่จะ สูบน้ำเอาไว้ ใช้ปลูกได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นที่โคกสวยๆเลย นะครับ ทางคุณพี่ต้องการที่จะขายด่วนนะครับ3,800,000 บาทพร้อมโอน นะครับราคานี้อาจจะลดหย่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ทางเจ้าของก็ว่าขายราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าจากตรงนี้ไปที่ห้างโรบินสันตัวเมืองปราจีนบุรี นะครับไปสถานีรถไฟในตัวเมือง ขนส่ง นะครับขนส่งในตัวจังหวัดนะครับ ในตัวจังหวัดปราจีนเนี่ย นะครับจากตรงนี้ออกไปแค่4 กิโลเท่านั้นเองนะครับห้างโรบินสัน นี่นะครับหลักเขตก็มา นี่เลยนะครับมาถึงตามทิวเนี้ย นะครับตามทิวกอไผ่ตรงเนี้ย แล้วก็ยาวออกไปถึงหน้าถนนที่บัตรถ่ายนะครับ ออกหน้าถนนเลย แปลงค่อนข้างสวยนะครับสี่เหลี่ยมเลยนะครับ นู่นเลยนะครับความกว้างก็อยู่ประมาณสัก60 ถึง 60 เมตร นะครับประมาณ60แล้วก็ยาวออกไป นะครับยาวออกไปถึงนู่นเลย นะครับแปลงนี้สวยนะครับ ราคา 3,800,000 บาท โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับรังสิต106 กิโลเท่านั้นเอง นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต106 กิโล นี่นะครับ เป็นที่อีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ อยู่ในอำเภอเมือง รังสิต106 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิ105 กิโลนะครับชลบุรี 120 กิโลแล้วก็ฉะเชิงเทรา82 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ เป็นที่สวยๆเลยนะครับ แค่เอารถมาดันปรับถมตกแต่ง ก็จะได้ที่สวยๆเลยนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองแล้วใกล้ สถานีรถไฟ ห่างสถานีรถไฟ 4 กิโลนะครับ ห้างโรบินสัน นะครับ ในตัวจังหวัดในตลาด ในตัวจังหวัดนะครับ แค่ 4 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งค่อนข้างสวยเลยนะครับ คุณท่านใดที่ มองหาที่นะครับ ก็มาชมได้นะครับ บัตรแจ้งไว้ก่อนนะครับ ข้อเสียก็คือด้านหลังมีบ่ออยู่ เนื้อที่ประมาณ 300 ตารางวานะครับ จะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้ เพราะว่าโฉนดของเรามันไปถึงนู่นเลยนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่เต็มนะครับ มีข้อเสียก็คือมีบ่ออยู่ด้านหลังประมาณ 300 ตารางวานะครับ เนื้อที่ก็จะเหลือเต็มๆนะครับ ประมาณ 3 ไร่กว่าๆนะครับ แล้วก็ที่บ่ออีกประมาณ 300 ตารางวา คุณท่านใดที่รับ สภาพที่ดินแนวนี้ได้นะครับ ราคาซอฟๆอย่างเงี้ย แปลงนี้น่าสนใจนะครับ รู้เลยนะครับ ยาวไปติดกับหน้าถนนเลย อยู่ตำบลดงพระรามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ลอง สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชม พื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับ คุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้นะครับ คุณทุกท่าน พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่4 ไร่อยู่ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ